Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำพาสต้าผัดขี้เมากันค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นพาสต้าแบบเส้นเกลียวแบบนี้นะคะเพื่อน ก็ถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะ ก็ไปหาซื้อมาลองได้นะ มีตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าจะซื้อทางออนไลน์เราวางลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เราก็จะต้มให้สุกก่อนนะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือน้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อย แล้วก็เทเส้นลงไปค่ะ ต้มจนกว่าจะสุกนะ การใส่เกลือทำให้รสชาติดีขึ้น ส่วนน้ำมันนี่ก็จะทำให้มันไม่เกาะกันนะคะ คอยคนไปเรื่อยๆนะ ต้มจนมันบวมขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราลองเอามาชิมดูนะคะ อย่าต้มเละเกินไปนะคะ จากนั้นก็ให้เราพักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำไว้ แล้วก็ไปโขลกพริกกระเทียมค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นพริกแห้งแล้วก็กระเทียมไทยกับกระเทียมจีนผสมกัน จะใช้เป็นพริกสดก็ได้นะคะ โขลกพริกเสร็จเรียบร้อยก็ไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า ผสมกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะคะ พอเริ่มเดือดเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกรวมกันแล้วลงไปผัดให้หอม จากนั้นก็ตามด้วยกระชายนะคะ ที่หั่นเป็นเส้นๆไว้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดนะคะ ตามชอบเลยนะ เห็ดอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีแครอทข้าวโพดอ่อนค่ะ ผักที่สุกยากใส่ก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนผักเริ่มสุก จากนั้นเราก็จะใส่เป็นพริกสดนะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็มีถั่วฝักยาวใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย อันนี้เป็นซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วชิมรสชาติดูนะคะ ปรุงรสให้ได้ตามต้องการแล้วค่อยใส่เส้นพาสต้าค่ะ พอใส่เส้นพาสต้าลงไปให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำมันงวดลงอีกเนาะ น้ำก็จะซึมเข้าไปในเส้นพาสต้าจะทำให้รสชาติดีขึ้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเร็วๆ แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยจัดจ้านดีนะ เราว่ามันค่อนข้างเข้ากันดีนะคะ ใครชอบทานพวกเส้นพาสต้าเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเอามาผัดได้เหมือนกันนะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ